พร้อมยัง
พร้อมก็ได้
พร้อมก็ได้โอเคนะ
โอเค โอเค
จำได้นะข้อมูลนะเอาให้แม่นนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวพลาดไปโดนว่านะ
โอเค
อ่าสวัสดีครับ
รู้เรื่อง สวัสดีค่ะ
ผมณัฐชนนท์ครับและวันนี้มากับเพื่อนอีกหนึ่งคน
โอค่ะ
โอเคคุณโอคุณโอครับวันนี้พาผมมาอยู่ที่นี่คือที่
ตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ
ครับผมวันนี้เรามีที่ดินมาบอกขายใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้ว
เนื้อที่อยู่ที่
เจ็ดสิบตารางวา
อ๋อเจ็ดสิบตารางวาแล้วตรงนี้นะครับผมเข้ามาแล้วแบบรู้สึกว่าโอ้โหถนนนี้ใหญ่มาก
ขนาดนั้นเชียว
ขนาดว่าอ๋อไม่ไม่ใหญ่มากอย่างนี้เลย <laughs> โอเคคือจริงๆแล้วเนี่ยคือรถสามารถที่จะสวนกันได้สบายทั้งๆที่เป็นถนนซอยนะครับตรงนี้อยู่ใกล้กับริมแม่น้ำแม่กลองเนาะ
เออ ใช่ ก็ออกไปก็สามารถเข้าตลาดบ้านโป่งหรือไปประกันสังคมได้
อ๋อไปประกันสังคมแล้วจากประกันสังคมนี่คือเป็นอะไรครับไปอีกหน่อยหนึ่งปุ๊บก็จะข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองแล้วก็เป็นถนนแสงชูโต
แล้วก็ไปอ่า ใช่ แล้วก็สามารถไปที่จังหวัดกาญจนบุรีได้
อ่ะแล้วถ้าเกิดไปทางด้านนี้ล่ะครับผม
ทางนี้ก็ออกไปทะลุถนน อ่า เขางูเบิกไพรไปทาง
อ๋อ
ถ้าเกิดออกไปเราก็จะสามารถไปทางราชบุรีได้เหมือนกัน
ไปวัดหุบกระทิงได้อะไรได้โอเคถ้ากับว่าตรงนี้เป็นเส้นใยแมงมุมแล้วก็ตรงนี้นะครับจะบอกว่าที่ค่อนข้างที่จะสวยมากเพราะว่าติดถนนสาธารณะสองด้านด้านหน้าเนี่ยถนนคอนกรีตแต่กว้างมากนะครับประมาณราวๆหกเมตรแปดเมตรได้แล้วก็ตรงนี้นะครับ
อะไรประมาณนั้น อืม
จะมีทางสาธารณะที่ว่าเป็นด้านข้าง ตรงนี้อีก
ฟุกมากเลยได้ถนน
ได้เลยโอ้โหแล้วก็ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ที่เราเดินวัดกันแต่ว่าใช้การก้าวนะก็หน้ากว้างกับความลึกเนี่ยอยู่ราวประมาณสิบสามเมตรถือว่า
ค่ะใช่
สี่เหลี่ยมจัตุรัสเกือบสวยเลยทีเดียว
ใช่ แล้วก็เจ้าของที่ก็ถมที่ไว้ให้แล้ว สูงเชียว
เออใช่ใช่ตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยสูงน่าจะประมาณราวสัก ห้าสิบถึงหกสิบ เซนเนาะ
ประมาณนั้น
อ่าฮะที่ตรงนี้ครับ เนื้อที่ขนาดเท่าไหร่
ก็เจ็ดสิบตารางวา คุณถามไปแล้วนะ
เจ็ดสิบตารางวาโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วลืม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 ขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs> เร็วเร็วเร็ว
เพราะว่าเห็นความสวยแล้วแบบรู้สึกว่ามันมันืโอเคมากเลย
อ ม อ๋อ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาท
หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ
พร้อมค่าโอน
ครับผมเป็นที่ดินในอำเภอบ้านโป่งอยากจะบอกว่าปกติแล้วนะครับในอำเภอเนี่ยที่ดินอะราคามันจะสูงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็แปลงเนี่ย ความสวยของเขาคือถมแล้วแล้วก็ได้ถนนสาธารณะสองด้านแบบนี้ใครจะมาปลูกบ้านก็ดีงามนะครับแล้วก็บ้านโป่งเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเนาะ
ถูกต้อง
โอเคเปิดตลอดทั้งวันเลยอะไรประมาณนี้ครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่
แสงสีกลางคืน ศูนย์เก้าศ สอง สองหกสาม ห้าห้าหกสาม ค่ะ
ทำไมแม่นจังเลย <laughs> อันนี้
ดูดูทุกคลิปค่ะ
อ๋อดูทุกคลิปตายแล้วเขินแย่เลยดูทุกคลิปครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับบ้านและที่ดินทำเลดีนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะครับจากจุดนี้นะครับไปจนถึงแนวกำแพงด้านนู้นนะครับผมแล้วก็มาทางด้านนี้เลยครับผม ระวังรถนะครับระวังรถนะครับ
อ่าโอเค
โอเค
<laughs> ช่วงนี้รถวิ่งชุลมุน เพื่อนบ้านเพียบเลยค่ะแถวนี้
ไม่เปลี่ยวด้วย
ถูกต้อง
เนี่ยครับจากแนวจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปชนแนวกำแพงทางด้านนู้นนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมาก แล้วก็ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางด้านทิศ
ทิศใต้เป๊ะเลย
ทิศใต้เป๊ะเลยนะครับผมโอ้ว้าวสำหรับคนที่ชอบด้านทิศใต้นะครับผมว่าที่แปลงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวดีงามมาก
เป๊ะเลย อืมจ้ะใช่
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมรบกวนกล้องนะครับช่วย แบบว่าให้เห็นมุมกว้างๆหน่อยนะครับว่าพื้นที่เป็นยังไงแบบกว้างกว้างมากถนนกว้างมาก
กว้างมาก
เราจะบอกว่าถ้าเกิดว่าไปทางด้านซ้ายมือของผมทางด้านนู้นนะครับผมประมาณราวๆระยะกี่เมตรนะ
อ๋อ ถ้าเกิดจากปากซอยเข้ามาตรงถมที่นะคะ
ครับ
ร้อยแปดสิบเมตรค่ะ
อ๋อจากตรงนี้ไปจนถึง
ปากซอย
ตรงถนนลาดยางเป็นถนนริมแม่น้ำแม่กลองหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็จากตรงปากซอยแล้วไปถึงถนนหลักก็อยู่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ เมตร
อันนั้นคือเลี้ยวซ้ายก็ไปทางกาญจนบุรีถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าตลาดบ้านโป่งหากินได้เลยนะครับผม
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
เราอยู่ในเขตของชุมชนอยากจะบอกว่าไม่ได้ถึงกับแออัดนะครับเป็นกำลังดีเลย แล้วก็มีเนี่ยเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายไม่เปลี่ยวขโมยขโจรก็ไม่มีนะครับแถมที่แปลงนี้ครับทำบุญแต่ใดมาถึงได้ป้ายของวัดป่าวิมุตติยารามมาปักนะครับผม
ใช่ <laughs>
ใครสนใจเรียนนะครับนี่โฆษณาฟรีเลยครับกับณัฐชนนท์ครับเปิดเรียนปีละสองรุ่นนะครับผมโอเควันนี้ครับเดี๋ยวเราสองคนนะครับจากลากันแล้วครับผมต้องขอขอบคุณมากๆสโลแกนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย